สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะภาษาอากาศบ้านเรานะคะจะมีอากาศจะได้ตามฟังดูค่ะ เริ่มจากแผนที่ตัวกับพี่ผืนนะคะบริเวณบริเวณของอากาศสูงนะคะหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมที่ได้อ่านนะคะมีเมฆบางส่วนปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ เรดาร์ชุมพรนะคะตัวเป็นขอบกลุ่มฝนค่ะ ส่วนเรดาร์สทิงพระนะคะขอบกลุ่มฝนกำลังปานกลางบริเวณอ่าวไทยหน้าจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาและปัตตานีและพัทลุงค่ะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเข้าห้าฟังค่ะ และอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ สิบหกจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองผับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝนสามสิบชั่วโมงนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยเป็นแห้งๆค่ะ ปริมาณฝนมากสุดเมื่อวานนี้วัดได้ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกลักษณะอากาศทั่วไปนะคะทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะส่วนทางตอนล่างของภาคนะคะมีฝนเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมนะคะตั้งแต่จังหวัด นครศรีธรรมราชขึ้นไปค่ะจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะเรือมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมานะคะจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ขาดไม้สว่างอากาศเจ็ดวันข้างหน้านะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคมค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ค่ะจะมีเมฆบางส่วนและ กับมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะคะจะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนตอนล่างนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะคะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ก็จบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องทุกของเราด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน